สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เรามีจุดเช็คอินใหม่อยู่บนยอดดอยม่อนแจ่มนะครับ อันนี้เพิ่งเปิด ได้ไม่นานนี้ เป็นจุดเช็คอินใหม่ แนะนำให้มาครับผม ที่นี่มี ค่าเข้าชม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อท่านครับผม อันนี้ เป็น คาเฟ่และ ที่ถ่ายรูปสวยๆอีกที่หนึ่งครับ เพิ่งเปิดใหม่ อยู่ข้างๆกับฟาร์มแกะอัลปาก้า แนะนำครับ ตอนนี้กำลังสวยเลยครับ แต่ถ้าให้ดีก็มาช่วง สัก สี่โมงเย็น มาเที่ยวสักสี่โมงเย็น สวยแน่นอนครับ แสงได้วิวก็ได้ ถ้ามาช่วงเที่ยงเหมือนที่ผมมาในช่วงเที่ยงช่วงบ่าย แดดจะแรงแต่ว่า ก็ไม่ร้อนมากครับ <laughs> แต่ก็ถือว่าร้อน ร้อนพอสมควร แนะนำครับผม อันนี้มาอัปเดต มาอัปเดต ให้ เพื่อนๆ พี่ๆ ได้รับชม เผื่ออยากมาเที่ยวครับผม
น้ำอะไรอ่ะน้ำผลไม้มีอะไร
เทียบเป็นคนจังรูปนี้ของมึงมาก ได้อย่างก
คนไม่มีแล้วนะพี่ สนใจไหมครับ คนไปหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะลูก ร้อนนะพอมานั่งเย็นแล้วหมดแรงแล้วนะ
พอร้อนแล้วมาเย็นจะง่วงเลย <laughs> ก็วิวเดิมมีแค่ไม่มีคนอ่ะ
รับแดดไปหนึ่ง ไกลนะ เธอมันช้อนฝั่งนี้ให้ฉันสิ เยาวลี